เราขี้เมาเมเรนด้วยอ่ะตอกโพ้เตสน้ำมันลงไแล้วครับนี่เดอาเยจริงจรเราแกเขาิดได้อดทีาอะไรครับีเราน้ำมันจะไหม้แล้วน้ำมันเราก็กำลังเดือดแล้วครับตอนนี้ ขอเวลาให้เชฟคิปมาครับว um, ่าจะทำเมนูอะไรครับผมหสังชิปไป แต่ไปต้มลาอีกเน่ง hmm. ต้มเนียสต้มต้มต้มเบ็ดก่อนอยก้อนไงถ้าซอยครับสองครับหนึ่งครับสอเนี่ยชอซอยอ๋อซอยมากก็ไม่ดีนะเชฟไม่ดีไอเอลคิปซอยหรือเหล่าฮะไม่ได้เหล่าบองด้ว่เม่อไห่ก็ยังเนี่ยช่วงนี้ซอยก็ได้อหางซอยนี่นิ่งมันจะไป ตาเราก็เดือนแล้วครับผมแต่ก็รอเชฟก่อนครับลงไข่ด้วยลงไข่อลไรครับเจมจีนอะไรอยู่นี่ครับต้มไข่เหรอเจมต้มไข่นี่เจมราตีไข่ลงไปแล้วครับผมตีไข่ลงไปแล้วนี่นะครับเมนูสุดยอดจากเชฟตักพูกใส่ลงไปแล้วครับยักษ์ไข่เต็มมือเชฟครับเจมคนยอด

เสียงนีน <derived> for ่าผ่ะผมเสียงขาหแล้วนี่ได้ยงไง่ยไดได้แป่อริงเสยงได้นได้อูได้อูลองชิมดูนะครับได้อยู่ถ้ามาถามพี่ตอนเมาพี่มนรูเรื่องหรอ โอเคนนี้สุดครับผมโอเคนั่นเลครับจะไปเสรมนรวมากแน่ต้องบจะเปานะเบานะย้เราตัดใส่ถ้วยแล้วครับผมต้องจัดจานมากไม่ยงไงยกแกะเมาวนี้ได้แต่งแล้วคผเดี๋ยวผมเดี๋ยวชินี้ากไว้เียเท่านี้ครับผมอยาลืมกดติดต บายสบายสบายด้วยนะครับผมชิดหน้าชิดใจเห็นแบบนี้หรอเดี๋เราไปช่วงหนึ่งียงด้วยครับผมเราที่นี่ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ